สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อ ฝีมือของคุณตอนนี้ช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับ ฝีมือที่มีความเก่งที่มีความสามารถที่มีนะครับ ช่วยคุณไว้ในเรื่องอะไรบ้าง เพื่อยืนยันความมั่นใจและความภาคภูมิใจของตัวคุณเองนะครับกองที่หนึ่งกองที่สองให้เวลาคุณเลือกกองไพ่ครับอ่ะเมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้วเราไปฟังคำทำนายกันนะครับผมทำ timestamp ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคลิกที่ตัวเลขเวลาของแต่ละกองไพ่ได้เลยนะครับในคำอธิบายใต้คลิปนะไปฟังคำทำนายกันครับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเรามาดูกันนะครับว่าฝีมือของคุณตอนนี้ช่วยคุณเรื่องอะไรบ้างเนี่ยช่วยให้คุณระมัดระวังตัวช่วยให้คุณระมัดระวังภัยให้ตัวเองได้ให้ทรัพย์สินของตัวเองได้คุ้มครองตัวเองและทรัพย์สินให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากมิจฉาชีพจากอะไรก็ตามจากอันตรายใดๆก็ตามนะครับด้วยประสบการณ์ที่มีด้วยฝีมือที่มือตอนนี้ทำให้คุณรอดมาได้ในหลายๆครั้งฝีมือของคุณตอนนี้ทำให้คุณนั้นฟื้นคืนหรือมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เมื่อมีสิ่งที่ไม่เข้าท่าจบไปก็ยังเหลือฝีมือเอาไว้สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองได้อีกอยู่นะครับเป็นการพังเป็นการจบลงไปแต่ก็ยังได้ทำสิ่งใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งก็ดีขึ้นนะครับไม่ได้ตายไปเลยไม่ได้จบไปเลยนะครับอืมเรียกได้ว่ายังพอทำกินได้อยู่นะครับฝีมือของคุณช่วยคุณอย่างไรตอนนี้ช่วยเรื่องความอดอยากนี่แหละช่วยเรื่องปากท้องช่วยเรื่องสุขภาพนี่แหละนะครับความรู้ที่มีฝีมือที่มีทำให้สามารถเข้าถึงการรักษาที่ดีหรือวิธีการดูแลตัวเองที่ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องการกินปากท้องฝีมือที่มีตอนนี้ ทำให้คุณเนี่ยมีกิน นะครับ มีกินมีใช้นะครับ ทำให้คุณสามารถเลี้ยงชีพได้ อย่าว่าแต่เลี้ยงให้ตัวเองเลย บางคนบางท่านเข้มแข็งมาก เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงคนที่รัก นะครับ support ครอบครัว support คนที่รักด้วยซ้ำนะครับ ถัดมา ฝีมือของคุณ ความสามารถของคุณทำให้คุณ ยืนหยัดอยู่ได้ไม่ว่าจะเจอ ความท้าทายประเดประดังเข้ามา สักแค่ไหนหรือกี่ทางกี่เรื่องก็ยังยืนอยู่ได้ก็ยังรับมืออยู่ได้นะครับ ยังรักษาจุดยืนของตัวเองไว้ได้ ด้วยฝีมือของคุณเอง เรื่องบางเรื่อง มาเพื่อทดสอบคุณมาเพื่อ ลอง คุณว่าอย่างคุณเนี่ยจะโดนหลอกไหมนะครับ อย่างคุณจะจะหลอกใช้ได้ไหม ด้วยฝีมือของคุณที่มี คุณก็ยืนหยัดแสดงจุดยืนของคุณไปทำให้ ไม่ถูกใช้ไปในทางนั้น นะครับ ไม่ถูกใช้ไปในทางที่คุณไม่อยากทำ อืม เป็นอย่างนี้ ถัดมา ฝีมือที่คุณมีตอนนี้ สร้างเงินให้คุณ สร้างความมั่นคงให้คุณได้ สร้างความมั่นคงให้คุณได้ คุณสามารถแบ่งเก็บได้ด้วยนะครับ ทรัพย์สินนะคุณสามารถแบ่งเก็บแบ่งออมได้ด้วยนะ ถ้าไม่ได้มองโลกแง่ร้ายจนเกินไป คุณสามารถแบ่งเก็บแบ่งออมได้จริงๆ เก็บเล็กผสมน้อย ตอนนี้อาจจะยังน้อยอยู่นะครับ แต่ ถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้ก็เก็บให้มากกว่านี้ แต่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าคูณด้วยเวลาขึ้นไปนะครับ ด้วยระยะเวลาที่ทำอย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ย ได้เยอะอยู่หรอกนะครับ มันไม่น้อยเลยนะ ถัดมา ความเก่งของคุณที่มีตอนนี้ ทำให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้คนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ทำให้คุณคาดการณ์สถานการณ์รอบข้างได้อย่างแม่นยำ และปฏิบัติออกไปอย่าง สมควรเหมาะสมนะครับ ฝีมือที่คุณมีตอนนี้ช่วยให้คุณหาเงินได้ สร้างทรัพย์สินได้ สร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองได้ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ อืม สร้างโอกาส ดีๆที่เรียกว่าโชคให้กับตัวเองได้ นะครับ เก็บเล็กผสมน้อย แต่สักวันหนึ่งช่วงเวลาผ่านไปกลายเป็นร่ำรวยได้นะครับ ฝีมือของคุณ ช่วยคุณให้ใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณ ช่วยให้ข้อเสนอไปเสนออะไรก็ได้รับการตอบรับ ผู้คนตอบรับคุณง่ายมาก ผู้คนให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดีเพราะฝีมือที่คุณมีนะครับ พัฒนาเขานะ ผู้คนเขาก็มองเห็นฝีมือของคุณศักยภาพของคุณก็อยากร่วมงานอยู่นะครับ ถัดมาฝีมือของคุณช่วยให้คุณได้สะสมความสำเร็จ สะสมความภาคภูมิใจของตนเอง ช่วยให้คุณได้มีอะไรต่างๆ ที่คุณปรารถนาสมดังปรารถนา พอพูดถึงของที่มีทรัพย์สินที่มีความสำเร็จที่มีความภาคภูมิใจที่มีนั้นมันมากซะเหลือเกินนะครับ มีมากจริงๆ ยิ่งทำยิ่งมียิ่งมั่นใจนะครับ เป็นอย่างนั้นเลยนะ และสุดท้าย ฝีมือที่คุณมี ตอนนี้ช่วยให้คุณได้ช่วยคนที่อยากจะช่วยได้ทุกเมื่อ คุณอยากช่วยเหลือใครคุณก็สามารถช่วยได้ เคยไหมบางทีที่เอออยากจะช่วยจังแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง นั่นแหละ ที่คุณมีตอนนี้คือฝีมือของคุณน่ะมันมีดีมันมีมากพอที่จะช่วยคนที่คุณอยากช่วยได้นะครับ นี่แหละ นี่คือทั้งหมดนะครับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งฝีมือของคุณตอนนี้ช่วยคุณยังไงบ้างนะถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะครับ และไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่นะ ขอให้ทุกๆอย่างที่ทำที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ฝีมือของคุณตอนนี้ช่วยคุณเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันครับ ฝีมือของคุณตอนนี้ความเก่งของคุณตอนนี้ ช่วยคุณเรื่องอะไรบ้าง ช่วยคุณเรื่องปากท้องการอยู่การกินแล้วก็เรื่องสุขภาพนะครับ ฝีมือที่คุณมีตอนนี้ความรู้ที่มีตอนนี้ ช่วยคุณได้เข้าถึงการรักษาที่ดี ช่วยให้คุณได้มีชุดความรู้ที่จะดูแลตนเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็ในเรื่องของปากท้อง ช่วยให้คุณได้ทำมาหากินทำให้มีกินมีใช้นะครับ สำหรับบางคนนะอย่าว่าแต่ดูแลตัวเองเลย ดูแลคนในครอบครัวด้วยนะครับ ดูแลลูกดูแล ใครก็ตามนะที่ เรากำลังรับผิดชอบเขาอยู่นะครับ คือจะบอกว่าเก่งมากนะครับ เก่งมากนับถือใจมาก ถัดมา ฝีมือที่คุณมีตอนนี้ทำให้คุณดูโดดเด่นในสายตาผู้คน ผู้คนนั้นมองเข้ามาผู้คนมองว่า คุณเนี่ยนะเก่งนะครับ เก่งแล้วก็ดูเป็นซุป ดูเป็นคนที่สุดยอดนะครับดูเป็นคนที่สุดยอด มีฝีมือ มีอนาคตไกลนะครับ แล้วก็ สำหรับบางกรณีนะสำหรับกรณีบางท่าน ผู้คนนะได้เห็นว่า คุณนั้นนะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาแบบไหน เจอความรับผิดชอบแบบไหน คุณยังมีความหวังที่จะสู้ต่อไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้น ฝีมือที่คุณมีตอนนี้ช่วยทำให้คุณโดดเด่น แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ที่จะสู้ชีวิต ที่จะสู้กับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับ ถัดมา ฝีมือที่คุณมีตอนนี้ช่วยให้คุณนั้นเจริญก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด ช่วยให้คุณได้ดีอย่างก้าวกระโดด ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด นะครับ สำเร็จอย่างรวดเร็ว นะ ถัดมาฝีมือที่คุณมีตอนนี้ ช่วยให้คุณมีความรู้มากพอที่จะถ่ายทอดให้กับผู้คน เป็นโค้ชก็ได้ เป็นครูก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับ แล้วก็ ความ ที่เป็นคุณนะเนาะ คุณชอบอยู่ในกฎระเบียบ อยู่ในศีลธรรม อยู่ในจารีตประเพณี นะครับ แล้วมันช่วยคุณยังไง นะครับ การที่มีความรู้แล้วก็สามารถยืนหยัดอยู่ในศีลธรรมอยู่ในจารีตประเพณีนี้ได้นะครับ ก็ช่วยให้คุณได้ รับการยอมรับว่าคุณนั้นเป็นคนเก่งเป็นคนดีนะครับ ทั้งเก่งทั้งดี ฝีมือก็ดีความรู้ก็ดี เป็นคนจิตใจดีอีกต่างหากนะครับ ภาพลักษณ์ดีมีความน่าเชื่อถือเนาะ ถัดมา ฝีมือของคุณนั้น ช่วยให้ คุณสามารถช่วย เพื่อนเก่า ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนที่โตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กได้นะครับ ทำให้คุณกลมเกลียว กับ ญาติพี่น้อง กับคนที่โตด้วยกันตั้งแต่เด็กกับเพื่อนเก่าได้เป็นอย่างดี นะครับ ผู้คนก็อยากจะ มอบความช่วยเหลืออยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณด้วยช่วยกันไปช่วยกันมาอย่างเงี้ยนะครับ คนเก่าๆวนเวียนเหนียวแน่นนะครับ ถัดมา ฝีมือที่คุณมีนะ ยิ่งขยัน ยิ่งทำบ่อย ยิ่งเจริญรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งขยันทำยิ่งมีตังค์นะครับ ยิ่งขยันทำยิ่งได้ดี ช่วยคุณตรงนี้นะครับ ฝีมือของคุณที่มี ยิ่งพัฒนายิ่งทำยิ่งได้ดี ยิ่งประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ฝีมือที่คุณมีในตอนนี้นะครับ ช่วยให้คุณเข้าใจ ช่วยให้คุณได้รับรู้ความคิดของคนรอบข้างได้นะ รับรู้ว่าสถานการณ์รอบข้างตอนนี้เป็นยังไง ผู้คนคิดยังไง รู้สึกยังไงนะครับ เพื่อที่จะได้พิจารณาปฏิบัติตัววางตัวอย่างเหมาะสม นะครับ อย่างสมควรนะ แล้วก็ฝีมือที่คุณมีตอนนี้มันเก่งพอที่จะคว้าชัยชนะจาก การต่อสู้ การแข่งขัน การ ชิงชัย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม มันมีดีเพียงพอที่จะได้รับชัยชนะคว้าชัยมาได้นะครับ เป็นอย่างนั้นเลยนะ นี่คือฝีมือของคุณเก่งพอที่จะคว้าชัย ตัดสินใจเรื่องยากๆ สู้กับเรื่องยากๆได้สำเร็จนะครับ นี่ โหดจัด โหดจริงๆนะครับ อืม ฝีมือที่คุณมีตอนนี้ ทำให้คุณได้รับข่าวดี ยิ่งทำดีมาโดยตลอด ขยันมาโดยตลอด คุณก็ได้ดีอย่างที่คุณได้ทำมา พยายามมานะครับ อืม แล้วใครก็ตามนะ ใครก็ตามที่ ทำไม่ดีกับคุณไว้ มันก็จะได้รับผลของ การกระทำนั้นนะครับ คุณเป็นคนที่เก่งแล้วอยู่ในศีลธรรมมาโดยตลอด ยืนหยัดในความดีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำไม่ดีใส่คุณ ไม่ว่า จะทางกายภาพหรือทางสิ่งที่มองไม่เห็น ล้วนแต่ได้รับกรรมของการกระทำนั้นทั้งสิ้นนะครับ ถัดมา ใบสุดท้าย ปิดได้งดงามจริงๆนะครับ ฝีมือของคุณช่วยให้คุณได้มีทรัพยากรเพียบพร้อมสำหรับทุกสิ่ง ที่คุณต้องการ ทรัพยากรด้านการอยู่การกิน ทรัพยากรเรื่อง ของใช้ แล้วก็ ร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรงตามวัยของตนเอง อะไรมันจะไปเพอร์เฟกต์ขนาดนี้ล่ะครับ <laughs> ป้าถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะแล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ขอให้ทุกๆอย่างที่ทำที่ทุ่มเทอยู่นี้เป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้นะครับเป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ